แล้วนะครับอ่าแล้วไปก็เห็นแต่ใบมันไปก็เท่านั้นนะฮะก็เพราะเนี่ยเราก็เลยไม่ได้เอ่อเพิ่มโปรแกรมนี้เข้าไปนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นว่า
อ้าว
เราก็จะไปเจาะจุดหนึ่งให้ก็น่าจะเป็นร้านกุต้อตรงตรงเส้นทางผ่านนะครับที่เป็นร้านใหญ่ๆนะครับสินค้าเยอะๆหน่อยนะครับก็ให้ไปลองดูลองชิมกันนะครับก็มันไม่ได้มีร้านกุต้อร้านเดียวนะครับมันจะมีเอ่อพวกร้านแผงลอยเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับก็ปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าไปซื้อของฝากเนี่ยเราก็จะมีทฤษฎีหรือว่าหลักในการซื้อของแนะนำให้สมาชิกนะครับนะนะครับอย่างสมมติว่าเอ่อไปที่เนี่ยก็จะมีพวกเอ่อน้ำองุ่นไวน์องุ่นต่างๆเนี่ยสมมติเนี่ยจะซื้อไวน์เนี่ยเราก็จะมีวิธีเอ่อชิมไวน์หรือซื้อไวน์แนะนำให้สมาชิกนะครับก็ปกติเราก็จะมีทฤษฎีอะไรฮะทฤษฎีห้าดอนั่นเองห้าดอในการซื้อไวน์หรือชิมไวน์มีอะไรบ้างครับดอแรกครับ
อย่าช่วยอย่าช่วย
อะไรฮะ
ช่วยนะ
ดีเออยังไม่รู้เลยว่าดีไม่ดีขึ้นมาก็ดีเลยเหรอครับ
ไม่มีบอก
ฮะ
ไม่มีบอก
ดมไปถึงก็ดมเลยเหรอครับ เออยังยังยังไม่ดมครับดอแรกทำไมครับ เออเออพี่ครับมีห้าดอจะรีบดื่มไปไหนครับพี่ดอแรกทำอะไรครับดอแรกดูก่อนดูสีดูวันดูปีที่ผลิตสักนิดหนึ่งดูเสร็จดอที่สองทำอะไรครับ ดมเออพี่ยังไม่ดื่มครับพี่ดมดมกลิ่นของวัตถุดิบที่ใช้ในการหมักไวน์นั่นเองนี่ครับดมเสร็จดอที่สามทำอะไรครับ เออดื่มไม่ดื่มครับพี่
หมีหลุดตูด
ดื่มดื่มไม่ดื่มไม่ไม่ดื่มครับไม่แดกเออพี่ครับแดกกับดื่มขั้นตอนเดียวกัน ไม่เข้าใจเลยเออครับ
พี่ครับของหายครับพี่
จะจะดื่มจะแดกก็เหมือนกันครับพี่ ดื่มไม่ดื่มอ่ะ
ของหายครับ
ของหายอะไรหายครับ
ใจหายครับแฟนคลับได้ใจไป
เดี๋ยวเฮ้ยคุณอ๊อฟมามาทำงานมาทำหน้าที่แทนไป มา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 ด้านหน้าเลยมาเอออืมมามามาตามด้วยตัวเองเลยดูสิแหมนะครับ แค่แค่แค่นี้ก็แต่ละคนก็เมื่อคืนนี้ก็หัวใจจะวายกันหมดแล้วนะไม่ยืนกรี๊ดกันพวกเราทีมงานก็ลุ้นกันเฮ้ยเตรียมยาดมให้พร้อมเตรียมยาหม่องยาหม่องอะไรให้พร้อมเลยดูสิไปโดดกันไม่ดูกันเลยอืมนะ บางท่านไม่โดดก็โยก มีความสุขเหลือเกินกับการนั่งโยกนะดีนะว่าเก้าอี้ที่เราจัดไปแต่ละตัวนี้แข็งแรงเราลองเทสดูแล้วนะอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวสักช่วงหนึ่งเดี๋ยวให้พี่ๆศิลปินขึ้นมาเอ่อคอยมาพูดคุยกับท่านสมาชิกเอ่อหรือว่าจะขึ้นมาสักช่วงไหนดีครับ เอาช่วงนี้แหละอ๋อ
ออฟ
เอ่อกำลังตื่น อ่ะ
เฮ้ยเอาของให้น้อง
เออพี่อ๊อฟครับพี่อ๊อฟ
เขียนแล้วครับ
พี่เล็กบอกว่าพี่เล็กอ่านไม่ออก
อ่าอยากอยากอยากเห็นใครครับอยากอยากพูดคุยกับใครเรียกมาเลยดีกว่า ทุกคนเลยอ่ะพี่ครับมาทำหน้าที่เลยครับพี่ อ่าเอ่อใครเอ่ยใครเอ่ย เอ่อ เอ่อพี่ก้องพี่ก้องครับบอกพี่ๆศิลปินด้วยครับตอนนี้สมาชิกแฟนคลับอยากเห็นหน้าแต่เช้าตื่นเช้ามาไม่เห็นหน้าไม่สบายใจนะครับอยากเห็นหน้าตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เอ่อคุณอ๊อฟครับคุณอ๊อฟครับอ่าเชิญครับอ่าอ่าอ่าคุณปั๊มเชิญครับ
เอากำลังทำงาน
อืม
บอลเล็กหรอก
เขียนฝั่งนี้เขียนฝั่งนี้
อ่าเชิญครับเชิญเลยครับ
ปากกาใครคะปากกา